ต่อไปมาดูวิธีการฝึกเย็บเส้นตรงและเส้นโค้งนะคะ ให้นำผ้านะคะ ผ้าอะไรก็ได้ค่ะ แต่ในที่นี้เนี่ยแม่นุชจะใช้ผ้าฝ้ายนะคะ เอามาพับทบ1ทบค่ะ แล้วก็ นำไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ชอล์กขีดผ้า มาขีดเป็นเส้นตรงค่ะ เพื่อที่จะได้ฝึกเย็บเส้นตรงตามเส้นที่เราขีดเอาไว้นะคะ พอเราขีดได้แบบนี้แล้วนะคะ เอาผ้า มาวางค่ะ แล้วก็ หมุนเข็มนะคะ ปุ่มหมุนเข็มก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ ปุ่มนี้นะคะ ตัวหมุนเข็ม ปักเข็มลงค่ะ บนเส้นตรงที่เราขีดเอาไว้นะคะ ได้ตรงจุดเรียบร้อยแล้ว เอา ตรงนี้จะเป็น ตัวยกตีนผีนะคะ ขึ้นแล้วก็ลงนะคะ เอาตีน ยกลงมาอย่างนี้ตีนผีก็จะทับลงบนผ้าของเรานะคะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วมาดู ความยาวฝีเข็มนะคะ อันนี้แม่นุชจะตั้งให้อยู่ที่เบอร์3นะคะ และตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ ขอเริ่มที่เบอร์3ก่อนนะคะ ใครตื่นเต้นก็ให้หายใจลึกๆนะคะ แล้วก็ เท้าวางลงบน มอเตอร์นะคะ พร้อมแล้วมือจับค่ะ มือจะประคองแบบนี้นะคะ สังเกตมือของมนุษย์ให้ดีนะคะ พร้อมแล้วก็เหยียบมอเตอร์เลยค่ะ โอ้ ได้ยินเสียงไหมคะ เหยียบแล้วมันไม่เดิน และเราได้ยินเสียง เนี่ยค่ะ ที่กรอได้นะคะ ถ้าเราไม่หมุนกลับไปยังจุดเดิมนะคะ จุดนี้ เราจะไม่สามารถ ที่จะเหยียบแล้วก็ให้จักร เดินเย็บเส้นตรงตามที่เราต้องการได้ ตรงนี้ต้องหมุนกลับมา จุดเดิมทุกครั้งนะคะ คราวนี้พร้อมแล้วค่ะ มาค่ะ พยายามเล็งนะคะ เล็งให้ตรง เส้นที่เราขีดเอาไว้นะคะ ให้สังเกตมือของแม่นุชในการประคองผ้านะคะ เย็บจนสุดเส้นตรงแล้วเดี๋ยวจะหมุนนะคะ หมุนเข็ม แล้วก็เย็บเส้นถัดไปนะคะ ให้ยกตีนผีขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็หมุนผ้านะคะ หมุนได้เรียบร้อยแล้วตั้งฉาก 90 องศาแล้ว เอาตีนผีลงค่ะ สังเกตว่าแม่นุชจะไม่ ได้ทำอะไรกับเข็มเลยนะคะ แค่หมุนผ้า เดี๋ยวเราจะเย็บ ตรงมาหาเส้นตรงเส้นที่2นะคะ พอเย็บมาถึงเส้นตรงเส้นที่2เราจะหยุดเย็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะหมุนกลับมาด้านนี้ เราจะได้เย็บไปอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ระยะมันไม่ได้กว้างมากก็ให้เบาๆหน่อยนะคะ จังหวะแรกแม่นุชจะหมุนเข็มช่วยนิดนึงนะคะ เพราะว่า คือมันใกล้มาก กะน้ำหนักก็จะ ไม่ค่อยถูกนะคะ เพราะว่าระยะมันใกล้นะ เราก็จะ ช่วย เหยียบด้วยหมุนด้วยนิดนึง เหยียบนิดเดียวเองนะคะ คือมันมาถึงเส้นที่2เรียบร้อยละ ดังนั้น ระยะพวกนี้เราต้องใจเย็นๆค่อยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิน เวลาที่เราเย็บจริงเนี่ยค่ะ เราหมุนเข็มมาอย่างนี้แล้ว ระยะเย็บมันนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ จะต้องระมัดระวังนะคะ อย่าให้มันเลยนะคะ พอถึงเรียบร้อยก็คือยกตีนผีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หมุนผ้าค่ะ เพื่อที่จะเย็บเส้นกลับมานะคะ เป็นเส้นตรงเส้นที่2นะคะ และก่อนที่เราจะเย็บถัดไปนะคะ ให้ กลับผ้ามาดูนะคะว่าความตึงได้ สวยงามหรือเปล่านะคะ ทั้งสองด้าน รู้สึกว่าด้านล่างจะตึงไปนะคะ ข้างล่างจะตึงไป แม่นุชอยากจะให้ คือ ให้เราแบบว่าคุ้นเคยกับการปรับ ความตึงได้นะคะ เดี๋ยวขอ ทดลองนะคะ หมุนมาที่เลข5นะคะ แล้วลองเย็บ แล้วก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ เห็นนะคะ แล้วก็เกิดความคุ้นเคยนะคะ อันนี้คือในบางครั้งนะคะ เราเย็บแล้วเราเจอปัญหา เส้นด้ายตึงหรือหย่อนไปไม่สวย บางทีเราซึ่งอยู่หน้างานนะคะ เราถามเพื่อนๆไปว่าเราจะหมุนไปที่เลขอะไรดี มันไม่ได้ตรงเป๊ะนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผ้าที่เราใช้ด้วย ดังนั้น ให้เราฝึกปรับนะคะ เพื่อให้เราเกิดความคุ้นเคย เมื่อเจอปัญหา เส้นด้ายตึงหรือหย่อนเกินไป เราจะได้กล้าที่จะปรับนะคะ มา อันนี้แม่นุชจะเย็บมานิดเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตรวจสอบ ความตึงด้ายก่อนนะคะ เดี๋ยว เพิ่มอีกนิดนะคะ เพราะว่าดูไม่ถนัดค่ะ โอเค ตอนนี้ความตึงด้ายนะคะของเส้นด้านล่างก็พอดีแล้วนะคะ ดังนั้นแม่นุชก็จะใช้ความตึงด้ายที่ อยู่ที่ เลข5เลยนะคะ ผ้าที่แม่นุชเอามาเย็บเป็นผ้าฝ้ายนะคะ แม่นุชก็จะเย็บตามเส้นตรงไปเลยนะคะ เราจะฝึกแบบนี้นะคะ เส้นตรงฝึกจนกว่าเราจะเย็บได้ตรงเส้นที่เราขีดเอาไว้นะคะ การฝึกเย็บนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของ การประคองผ้า เท้าที่เหยียบมอเตอร์นะคะ ทุกอย่างให้มันประสานกันได้อย่างดีนะคะ ถ้าหมุนแล้วก็เกินเราทำยังไง ย้อนกลับนิดนึงนะคะ ยกตีนผีขึ้นค่ะ แล้วก็ปักเข็มลงนะคะ ให้ตรงที่สุดนะคะ แล้วก็หมุนเข็มค่ะ อ๋อ ไม่ใช่หมุนเข็ม หมุนผ้านะคะ ให้มันอยู่แบบนี้ เอาตีนผีลงค่ะ สังเกตการประคองผ้านะคะ แล้วก็เย็บ ฝึกเย็บต่อนะคะ ให้ฝึกเย็บเส้นตรงแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ให้ ความตื่นเต้นมันลดหายไปนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ พอทำไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้ว ก็ให้ เปลี่ยนไป เย็บแบบ ที่เป็นเส้นโค้งบ้างนะคะ เย็บจนกว่าเราจะสามารถเย็บได้ตรงตามเส้นที่เราขีดนะคะ แล้วก็สวยด้วย สมมติว่าโอเค เราทำจน เราหายตื่นเต้นละ เส้นตรงเป็นเส้นตรงละ ก็เอาออกได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ฝึกการเย็บเส้นตรงแบบนี้นะคะ จนเราประคองผ้าได้ดีแล้วนะคะ แล้วก็จังหวะเย็บก็ดี สอดประสานกันดีทั้งหมดเลย เมื่อถึงเวลาที่เราเย็บจริงนะคะ เวลาที่เราเย็บจริง ให้เรา สังเกตนะคะ ตีนผีนะคะ ให้ขอบตีนผี ชิดกับ ริมผ้าพอดีนะคะ แล้วก็ปักเข็มลงไปค่ะ อันนี้คือกรณีที่ เราไม่ได้ทำเส้น ตรงเอาไว้นะคะ เราไม่ได้ใช้ชอล์กขีดเส้นตรงเอาไว้นะคะ ให้เราใช้ตีนผีนะคะ ขอบของมันนะคะ ในการ กะระยะนะคะ ให้ตรงกับริมผ้าตรงนี้ แล้วก็ปักเข็มลงไปค่ะ จากนั้นก็ เอาตีนผีลง สังเกตว่า ริมผ้ากับขอบตีนผีจะเท่ากันนะคะ หลังจากนั้น ในการเย็บก็คือ เราก็จะประคองผ้านะคะ ให้อยู่ในระดับแบบนี้ค่ะ กับตีนผีตลอดการเย็บ วิธีนี้ก็จะช่วยให้การเย็บของเรานะคะ เป็นเส้นตรงค่ะ โดยที่เราไม่ต้องขีดชอล์กกำกับนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า มันเป็นระยะเย็บที่ จะต้องเว้นมากกว่านี้ แล้วเราก็ไม่มั่นใจนะคะ ในการประคองผ้าในการกะระยะว่ามันจะเท่ากันหมดไหม ก็ให้ใช้ชอล์กนะคะ มาขีด mark เป็นจุดๆนะคะ เป็นระยะที่ห่างจากริมผ้าตามต้องการ แล้วเวลาเย็บก็ เล็งจุดที่เรา mark ไว้แล้ว แล้วก็ประคองผ้าให้มันเย็บตามรอยนั้นนะคะ ในที่นี้เดี๋ยวแม่นุชขอทำการเย็บนะคะ ตามระยะนี้ให้ดูนะคะ ถ้าใครที่ฝึกตามนี้มาแล้วอะค่ะ เวลาที่สมมติว่าเราต้องมีการเย็บที่ห่างจากริมผ้านะคะ ก็จะสามารถทำได้ดีกว่า เวลาที่เราไม่เคยฝึกแบบนี้มาก่อนนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวขอเย็บตรงนี้ให้ดูก่อนนะคะ เมื่อเราผ่านการเย็บนะคะ ที่เยอะพอสมควร มันจะทำให้เวลาที่เรามาประคองผ้าค่ะ เราจะสามารถประคองผ้าเย็บได้ดีนะคะ ทำให้เราเย็บตรงนี้เป็นเส้นตรง มากกว่าเวลาที่เราไม่เคยฝึกเย็บ เส้นตรงแบบนี้มาก่อนนะคะ ดังนั้นการฝึกเส้นตรงสำหรับคนที่ไม่เคยเย็บจักรมาก่อนเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ และก็ควรฝึกค่ะ จะได้ ทำงานทุกอย่างได้สอดประสานกันอย่างดีนะคะ
ต่อไปดูการเย็บย้ำก่อนที่จะเริ่มเย็บและเย็บย้ำก่อนที่จะจบการเย็บค่ะ การเย็บย้ำก็จะช่วยให้ฝีเย็บแข็งแรงนะคะ เส้นด้ายไม่หลุดง่ายค่ะ ตอนนี้ก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดที่เย็บย้ำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปมาดูการ เย็บแบบเส้นโค้งนะคะ เย็บแบบเส้นโค้งก็จะมีคอเสื้อกับ วงแขนนะคะ ดังนั้นก็จะใช้ปากนกแก้วมาช่วยขีดเส้นโค้งนะคะ ขีดเสร็จเรียบร้อยก็เอามาวาง ให้ตรงกับเส้นค่ะ เอาเข็มลงนะคะ ปักลงบน เส้นที่เราขีดเอาไว้นะคะ ให้สังเกตการประคองผ้านะคะ การเย็บเส้นโค้งของคอแล้วก็วงแขน เราจะ เห็นไหมคะ เห็นในภาพไหม คือเราจะประคองผ้า แต่เราไม่สามารถบิดให้มันเป็นเส้นตรงได้นะคะ เราจะค่อยๆเย็บแล้วก็หมุนผ้า ให้มันพอดีกันนะคะ กับจังหวะฝีเย็บเพื่อให้สามารถโค้งได้ตาม วงแขนหรือรูปคอได้นะคะ ถ้าเราเย็บเร็วไป ไม่พอดีกับการประคองผ้านะคะ ก็จะทำให้เราหลุดโค้งได้นะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยคนที่ไม่เคยเย็บนะคะ ควรจะฝึกฝนให้เยอะหน่อยนะคะ เวลาที่เราเย็บคอแล้วก็วงแขนจะได้สามารถทำได้สวยค่ะ ถ้าเวลาเย็บวงแขนถ้าเกิดเราพยายามบิดผ้านะคะ ให้เป็นเส้นตรง เราจะเย็บออกมาไม่สวยนะคะ ก็คือเราต้องวางผ้าตามแนวโค้งของมันเลย แล้วเราก็ค่อยๆหมุนทีละนิดทีละนิดนะคะ ฝึกบ่อยๆก็จะ เข้าใจและก็สามารถทำได้ดีนะคะ เส้นที่1เย็บเรียบร้อยแล้วต่อไปก็มาวาดเส้นที่2ค่ะ แล้วนำไปเย็บต่อไปเรื่อยๆ ให้ฝึกทำแบบนี้จนกว่าจะสามารถประคองผ้าได้ดีนะคะ ให้ฝึกการเย็บเส้นโค้ง และเส้นตรงนะคะ จนกว่า จะสามารถประคองผ้าและ เหยียบมอเตอร์เย็บนะคะ ให้มันสอดประสานกันนะคะ เมื่อเราทำได้ สอดประสานกันได้ดีแล้วก็ค่อยหยุดนะคะ ถ้ายังไม่ได้ก็ให้ฝึกต่อไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไป จะสาธิตการ โพ้งนะคะ การโพ้งขอบตรงนี้ให้ดูนะคะ ทุกครั้งที่เราจะหมุนเปลี่ยนลายนะคะ ปุ่มตรงกลางให้หมุนไปที่เลข0ก่อน จะได้สามารถ หมุนเปลี่ยนลายได้ง่ายนะคะ จะหมุนไปใช้ ลายที่3ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว หมุนกลับมา อันนี้แม่นุชจะใช้ ที่เลข4นะคะ อันนี้ก็จะใช้ หมุนมาที่เลข4เหมือนกันนะคะ ปุ่มนี้จะเป็น4หรือ3ก็ได้อยู่นะคะ ปุ่มนี้ก็เช่นกัน4หรือ5ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วแต่ว่าเราต้องการให้ระยะความกว้าง แล้วก็ฝีเข็มเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ กะระยะนะคะ ถ้าเราไม่กะระยะเข็มให้มันมาตกตรงริมผ้าพอดีนะคะ ที่ออกมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ นั้นให้กะระยะให้เข็มมาตกด้านข้างนี้ให้พอดีนะคะ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะรู้นะคะว่ามันจะพอดีกันยังไงนะคะ ประคองได้แบบนี้ก็จะช่วยกันรุ่ยให้แล้วค่ะจบการสาธิตการเย็บเส้นตรงเส้นโค้ง เย็บโพ้งกันรุ่ยค่ะสำหรับคนที่ไม่มีจักรนะคะ เดี๋ยวแม่นุชสาธิตแบบเย็บมือให้แทนนะคะ เรียบร้อยแล้วจะรีบลงให้ค่ะ